กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ เรามาอยู่ด้วยกันในช่อง AiTOM Channel นะครับ วันนี้ AiTOM Channel จะ แนะนำเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับแอปพลิเคชัน ในโทรศัพท์ Android เป็นแอปพลิเคชันสแกนไวรัสนะครับ เป็นการ safety โทรศัพท์เมื่อเรากดเข้าดู อินเทอร์เน็ต Wi-Fi เข้าดูเว็บไซต์ต่างๆมันก็จะทำให้ ตัว โปรแกรมของเรา รวน หรืออาจ มีการบกพร่องได้ เมื่อโปรแกรมของเราเปิดการทำงานขึ้นมาเพราะว่า แอนตี้ไวรัสมันจะทำงานอัตโนมัตินะครับโดย ไวรัสนั้น จะผ่านเข้ามาทางอินเทอร์เน็ตเข้าโทรศัพท์เราโดยอัตโนมัติ วิธีที่ ผมใช้มานะครับและใช้ประจำต่อเนื่อง ก็โปรโมทให้เขาเลยก็ได้นะครับ เพราะแอปพลิเคชันนี้ก็ใช้มาตลอดอยู่แล้วนะ เดี๋ยวเราไปค้นหากันนะครับเพื่อนๆอันดับแรกก็เข้าไปที่ Play Store เลยเนาะเข้ามาที่ Play Store แล้วก็ เข้ามาตรงที่ค้นหานะครับ เข้ามาที่ค้นหานะครับผม เข้ามากดคำว่าสแกนไวรัสนะครับตัวสแกนไวรัสตัวนี้นะครับ มาค้นหาคำว่าสแกนไวรัส แล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับผมเลื่อนลงมาเรื่อยๆ ก็หาคำว่า Dr. Safety นะเดี๋ยวผมจะหาจากนี่นะครับ Dr. Safety คือตัวนี้นะรูปหมาน้อยนะ หมาน้อยหรือหมีน้อยนะครับผมDR Safety อะไรเนี่ย อ่านถูกอ่านผิดขออภัยนะครับ ไม่เก่งภาษาอังกฤษเท่าไหร่ เป็นซอฟต์แวร์ป้องกันไวรัสนะครับก็กดคลิกเข้าไป นะอันนี้มันก็จะเป็น หน้าต่างแอปพลิเคชัน การใช้งานการทำงานของแอปพลิเคชันคร่าวๆ เนาะคือตัวนี้นะครับ อันนี้ก็คือ รีวิวด้านล่าง อันนี้ก็เป็น แอปพลิเคชัน เป็นการ ปกป้องข้อมูลนะครับปกป้องโทรศัพท์ของเรา ก็เดี๋ยวจะลองติดตั้งให้ดูนะครับ เราก็กดติดตั้งเข้าไปเลย ติดตั้งเข้าไป รอสักครู่นะครับ ตอนนี้โทรศัพท์ เครื่องที่ผมใช้งานอัดคลิปอยู่ก็ มันเล่นเกมบ่อยนะเล่นเกมบ่อยก็จะมีข้อมูลเยอะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้อมูลเกมนะครับโหลดเข้ามาโหลดลบบ้างเกมไหนที่เล่นนานแล้วก็เซ็งก็ลบบ้าง เป็นเรื่องปกติของ ของคนเล่นเกมนะครับ ติดตั้งเรียบร้อย กดเปิดเข้าไปเลย เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวจะอธิบายโดยละเอียดนะครับ การทำความรู้จักกับแอปพลิเคชันตัวนี้ โอ้อันนี้เราก็ กดสไลด์ถัดมาก็ยินดีต้อนรับกดเริ่มต้น เริ่มต้นมาแล้ว ตอนนี้เขาให้เราสแกน เดี๋ยวลองสแกนดูนะครับ นี่ไง มันบอกว่ามันปกป้องละ สแกนสปายแวร์ นี่ครับ กดเข้ามาในแอปพลิเคชันมันก็จะให้เรา สแกนเลยก็ได้เนาะ สแกนไวรัสเลย หรือว่าเราอยากจะหยุด stop นะครับ stop แล้วก็กดออกเลยนะ กดออก อันนี้มันจะขึ้น ตัวแสดง แรมนะครับ ตัวแสดงแรมอยู่ที่ การทำงานอยู่ที่ 66% ไม่ร้อนจนเกินไปนะครับ ก็พอดีพอดี ใน Phone Boost ตัวนี้นะครับ เขาบอกว่าแตะที่นี่เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของอุปกรณ์ เดี๋ยวเราจะลองแตะไปที่แรม ตอนนี้แรมของเราทำงานอยู่ที่ 66% เนาะ 16 66% ตอนนี้ทั้งสองทั้งตัวแรมแล้วก็ ที่เก็บข้อมูลมันเป็นสีเขียวนะครับ คือเป็นการใช้งานปกติอยู่นั่นแหละ ยังไม่ร้อน เดี๋ยวจะกดเข้าไปตัวแรมก่อน กดเข้าไปตัวแรม เขาบอกว่า Phone Boost เพิ่มเนื้อหาที่ว่างในหน่วยความจำจากแอปในพื้นหลัง โปรดให้อนุญาตด้านล่างเพื่อใช้คุณลักษณะนี้ ถ้าเราไม่เปิดโหมดอนุญาตนะครับ ตัวแอปพลิเคชันตัวนี้ หรือว่า เข้าโหมด Phone Boost ตัวนี้ จะไม่ทำงานครับ เราก็ต้องเข้าไปเปิด อนุญาตนะ ในหน้าต่างการตั้งค่าก่อนครับ กดเปิดตอนนี้เลย นะ เราก็เลือก โหลดโหลด ช้าช้า นี่ ตอนนี้มีอยู่แค่ 2 ตัวนะครับ กดเข้าไปที่ Dr. Safety นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆ อนุญาตการเข้าถึงการใช้งาน เราก็ต้องกดอนุญาตซะก่อนนะ เราถึงจะเปิดการใช้งานแอปนี้อย่างเต็มรูปแบบ ตอนนี้ เรากำลัง Phone Boost ของแรมนะครับ Phone Boost แรมอยู่ ตอนนี้มีอยู่ 36 งานที่จะให้ Phone Boost นะครับ แล้วก็กด คลิกทั้งหมดเลย คลิกทั้งหมด คลิกทั้งหมดนะครับ กดเพิ่มประสิทธิภาพทันที ไม่ต้องรีรอนะ จากเดิม 66% เดี๋ยวมาดูกัน ว่ามันจะเหลือเท่าไหร่ 10 แอปที่ถูกล้างนะครับ เป็นแอปที่ มันมีข้อมูล กระจัดกระจายกันอยู่ เนาะเวลามัน phone boot นี่ก็ เหมือนกับการ จัดเรียงข้อมูลในคอมพิวเตอร์ defragment อะไรประมาณนั้นนะครับ กดกลับมา เห็นไหมมันก็จะลดลง ลด 1% ลดขึ้นอันนี้น่าจะเป็นอุณหภูมิปกติของมัน นะอุณหภูมิของแรม ส่วน ในไดรฟ์เก็บข้อมูลนะครับ ไดรฟ์เก็บข้อมูลก็ไม่มีอะไรมาก เนาะไอตัวนี้ แอปพลิเคชันตัวนี้มันก็จะบอกการทำงานในหลายอย่างของเรานะครับ เริ่มต้น หน้าแรกตัวนี้นะที่มีหมาน้อยนะหางมันจะเป็นปลั๊กไฟนะ เริ่มต้นตั้งแต่ตัวสแกนตัวนี้เลยนะครับ แล้วก็ไล่มา แคปแรกเนาะแคปแรกขั้นตอนแรกมันก็จะมี phone boot นะครับ phone boot boot RAM boot ที่เก็บข้อมูล ส่วนที่2นะครับส่วนที่2ขั้นที่2ก็จะเป็น battery saver นะครับ battery saver มันก็จะบอกการทำงาน ว่าเราเล่นอะไรมากี่ชั่วโมงนะครับ บอกการทำงาน ต่อมาก็จะเป็น CPU cooler นะ ขณะนี้ใช้ CPU ไปประมาณ37องศานะครับ อุณหภูมิน่าจะปกตินะ แต่ถ้ามันขึ้นสีแดงมันก็น่าจะ ร้อนนะครับขึ้นสีแดงก็คือร้อนเลย อันดับสุดท้ายก็จะเป็น ตัวล้างไฟล์ขยะนะเดี๋ยวจะล้างไฟล์ขยะให้ดู ไฟล์ขยะก็จะต้องการ เปิดอนุญาตก่อน แล้วก็คลิกเข้าไปเนาะ คลิกเข้าไปคลิกเข้าไป ตัวนี้ อ๋อ อันนี้จะเป็นไฟล์ขยะนะครับ กดเข้าไป น่าจะมีอะไร เดี๋ยวลองกดสแกนดู นะครับเพื่อนๆว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ จะมีไวรัสไหม มีตัวหนึ่งเราก็สแกนไปเลย เนาะ สแกนไปสแกนไป สแกนตามการใช้งานจริงกดไปเลย โอเคออกแล้ว โปรแกรมที่มีไวรัสหรือแอปพลิเคชันที่มีไวรัสติดเข้ามาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ ใช้โปรแกรมนี้แอปพลิเคชันนี้ Dr. Safety ช่วยได้นะครับสำหรับคลิปนี้วิดีโอนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆ ความรู้เล็กน้อยเพียงเท่านี้ คลิปต่อไปเราจะมานำเสนออะไรหรือจะเป็นการนำเสนอเกมหรือแอปพลิเคชัน หรือโปรแกรมในคอมพิวเตอร์ เดี๋ยวรอติดตามชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ กับช่อง AiTOM Chanel เป็นช่องน้องใหม่ วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ